มีคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ทำไมหนูถึงได้เจอแต่คนไม่จริงใจ หนูทำกรรมอะไรถึงโดนผู้ชายหลอกเป็นประจำคะ และจะแก้ไขกรรมได้อย่างไร คุณโยม กรรมในอดีตนะยกไว้เพราะเราเองไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ มันเน้นที่กรรมปัจจุบันนี้ดีกว่า ขอฝากหลักปฏิบัติไว้สองข้อ คือหนึ่ง ให้เราตั้งใจพัฒนาตัวเองจนกระทั่งเราสามารถพึ่งตัวเองได้ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้จะทำให้เราเองเกิดความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าต้องพึ่งคนอื่นเขานะเราก็จะคอยมองหาว่าใครจะเป็นที่พึ่งของเราเองพอเห็นใครเข้ามาพูดดีหน่อยเราก็จะมีโอกาสคล้อยตามหลงเชื่อเขาได้ง่ายเพราะว่า เราจะเป็นเหมือนเถาวัลย์ยืนต้นเองไม่ได้ต้องไปอาศัยเกาะต้นไม้อื่นเนี่ยข้อที่สองคือ เวลามองใครอย่ามองแค่ว่าเขาพูดกับเราเพราะเพราะพูดหวานหวานเอาใจเราซื้อของมาฝากเอาดอกไม้มาให้เออป้อนคำยอคำหวานให้เราหลงเคลิบเคลิ้มเดี๋ยวก็หลอกเราเนี่ยอย่าเป็นมองแค่ที่ฉากหน้า แต่ดูคนว่าดีไม่ดีจริงใจหรือเปล่าเนี่ยดูสามด้าน ว่าคนดีนั่นน่ะ จะคิดดีเป็นปกติ พูดดีเป็นปกติแล้วก็ทำดีเป็นปกติ ถามว่าความคิดเรามองไม่เห็นจะดูได้ยังไง จะส่อมาทางแววตาคำพูดอากัปกิริยาที่แสดงออกมา คำพูดอย่าดูแต่คำพูดกับเราดูซิว่าเขาพูดกับคนอื่นแล้วเป็นยังไงถ้ากระโชกโคกฮากแล้วให้เสียวไว้ก่อนแล้วว่าที่มาแสดงกับเราเนี่ยอาจจะเป็นการหลอกชั่วคราวนะ หรือการแสดงออกของเขาเนี่ย ดื่มเหล้าหรือเปล่าเล่นการพนันหรือเปล่ามีศีลหรือเปล่า เป็นคนที่ หุนหันฉุนเฉียวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นแล้วเราก็ให้ห่างๆไว้แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนโดยเฉลี่ยไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็คิดดีพูดดีทำดีอย่างนั้นโอเค ห้ามคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาอาจจะร้ายกับคนอื่นทั้งโลกแต่เราเป็นบุคคลพิเศษยกเว้นเขาต้องดีกับเราคนเดียวคิดอย่างนี้เมื่อไหร่ให้เตรียมตัวถูกหลอกได้ เพราะฉะนั้นดูให้ลึกถึงแก่นแล้วยืนหยัดตัวเองให้ได้เราจะไม่ถูกใครหลอกเจอแต่คนจริงใจเจริญพร